เสร็จแล้วค่ะซาลาเปา เดี๋ยวเย็นดีแล้วยายก็จะเอาไป ใส่ห่อแช่แข็งนะคะ เวลาจะกินเราก็มาเวฟค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ยายขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ วันนี้ยายได้หยุดงาน เสาร์อาทิตย์ อีกแล้วสองวัน วันจันทร์ต้องไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ยายก็เลย จะมาทำ ซาลาเปา ในขั้นตอนเดียวนะคะคือแป้งไม่ไม่ได้ไม่ได้แยกเป็นสองขั้นตอนไม่มีแป้งโคไม่มีแป้ง คือทำในขั้นตอนเดียวที่จะมาเป็นซาลาเปาได้เลย แล้วยายก็ใช้แป้งธรรมดานี่แหละค่ะแป้งที่เขาทำขนมปังที่นี่แหละค่ะ ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ อันนี้คือผงฟูค่ะ ยายจะมาทำให้ดูนะคะ แป้งเนี่ย เราจะร่อน แป้งธรรมดาเลยค่ะ อันนี้คือผงฟูนะคะ ผงฟูที่เขาใช้ทำขนมปังทั่วไปนี่แหละค่ะทำทำเค้กทำอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช้อนครึ่งนะคะ ช้อนชาประมาณช้อนครึ่งก็เอา บางสูตรเขาก็จะมีน้ำหนัก ห้าร้อย หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกยายตามตามที่ยายอยากทำ อันนี้ใส่ไป ช้อนครึ่งนะคะผงฟูค่ะ แล้วก็ร่อนไปพร้อมกับแป้งเลยค่ะ ของยายไม่มีไม่มีต้องมาแบ่งแป้งสองสามแป้งไม่มีค่ะทำ ในครั้งเดียวเลยค่ะ แล้วก็ตักมาอีกครั้งค่ะ ปวดปวดแขน คนแก่เนาะ กะทำเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไว้ทำกินเวลาเช้าก็ใส่ไมโครเวฟแล้วก็ไป ไปเอ่อ ทำงานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยายกะเอาเหมือนเดิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าจะเป็นซาลาเปาไหม อันนี้บอกเลยว่ายายไม่เคยไม่เคยชั่งน้ำหนักการทำซาลาเปาหรือพิซซ่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือน้ำมันธรรมดาต้องใช้น้ำมันงานะคะ แต่ยายใช้น้ำมันพืชค่ะ นะคะ น้ำมันพืช กะเอาค่ะหรือจะเอาช้อนตวงก็ได้แล้วแต่ ตามสบายเลยค่ะ น้ำมันพืชนะคะเราก็คนค่ะ นวดให้ให้น้ำมัน ไป คลุกกับแป้งก่อนนะคะ ยายจะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำหลายๆลูกหน่อยไว้กินหลายๆวัน เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าคิดไปแล้วก็ยาย ถ้าจะคิดเอาช้อนตวง เทได้ไม่ต้องเปิดถ้าคิดเอาช้อนโต๊ะตวง ยายก็จะกะประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ แต่ยายกะเอาอีกค่ะเพราะยายกินหวานแต่ถ้าใช้ช้อนตวงประมาณห้าช้อนโต๊ะก็สำหรับแป้งเท่านี้นะคะ ยายกินหวานค่ะ ถ้าคนไม่กินหวานสามช้อนกำลังดีนะคะ แป้งค่ะเอ้ยน้ำตาลค่ะอันนี้น้ำตาลนะคะ แล้วอันนี้ คือน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นนี้เราจะทำน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะ ยายเพิ่งต้มมาร้อนๆเลย ต้องทำเป็นน้ำอุ่นนะคะ ใส่ร้อนไม่ได้ค่ะ ยีนตายค่ะ เย็นเกินก็ไม่ได้นะคะ ยีนด้านค่ะ อันนี้จะมาดูยีนกัน อันนี้คือยีนที่เขาใช้ทำขนมปังอีกแล้วค่ะ แต่ที่นี่เขาเรียกยีนนะคะ เอ้ย ที่นี่เรียกไทยค่ะ ไทย Hefen Hefen ก็คือ Hefe ไทย เขาจะ Hefe เขาจะเขียนไว้เลยภาษาเยอรมัน แต่ที่บ้านเราเรียกยีนนะคะ อันนี้คือช้อนชาค่ะ ตวงอีกแล้วค่ะ อันนี้ต้องตวงนะคะ สองช้อนชาค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนนะคะ น้ำห้ามร้อนเกินนะคะ เป็นน้ำอุ่นและห้ามเย็นเกินนะคะ ถ้าเราเย็นเกินยีนก็จะจะด้านค่ะ ถ้าร้อนเกินยีนจะตายค่ะ ตายก็คือไม่ไม่ทำงานเลยนะคะ เหมือนกับ ยายก็พูดตามภาษาเราแล้วนะ คือมันจะไม่ไม่เป็นเลย แล้วคราวนี้ก็มาค่อยๆใส่ค่ะ บางคนจะใช้นมอุ่นก็ได้นะคะ แทนน้ำนะคะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ ใส่ไปจนหมดนี่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ยายเป็นเป็นอะไรประเภทช่างกะนะคะ แล้วยายก็จะกะพอดีเลยนะคะ เพราะว่าทำบ่อยอะทำบ่อย บอกเลยว่าทำบ่อย เป็นวิธีที่ง่ายสำหรับยายไม่ต้องมานั่งปั่นนั่งอะไร ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาจะเนียนนะคะ กะ ถ้ากะปริมาณก็ ถ้าเป็นสูตรยายนะคะ แป้งครึ่งกิโล น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะ ห้าช้อนโต๊ะนี้ห้าห้าช้อนโต๊ะไม่ฟูนนะคะคือตักธรรมดาเลยไม่ต้องพลูนไม่ต้องอะไร นะคะแล้วก็น้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชใส่ไปเลยเออ สักสองสามเอ่อสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายบอกแล้วใช่ไหมคะอ่า สูตรสูตรแป้งยายมีแค่นี้แหละค่ะแล้วก็ผงผงฟู ผงฟูช้อนช้อนชาช้อนชาครึ่ง นะคะหนึ่งช้อนชาครึ่ง แล้วก็ยีนยีนประมาณก็ เอ่อจริงๆแล้วช้อนชาครึ่งก็ได้สองช้อนก็ได้นะคะเป็นเป็นช้อนชานะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจนกว่าแป้งเขาจะเนียนส่วนน้ำ ตวงมาเลยค่ะ เอ่อ ครึ่งถ้วยกาแฟ นะคะแล้วก็มาผสมยีนแล้วมาผสมน้ำตาลส่วนผงฟูให้ร่อนไปกับแป้งเลยนะคะ ผงฟูนะคะร่อนไปกับแป้งเราเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยายจะมาให้ดูแป้งค่ะเดี๋ยวแป้งจะเนียนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำไส้ซาลาเปานะคะ มาดูกันค่ะ ยายซื้อมาครึ่งกิโล เป็นหมูสับนะคะ แต่ยายจะใช้แค่ครึ่งเดียวก่อน ยายใช้ครึ่งเดียวค่ะ เพราะยายจะเน้นผักเยอะไม่ค่อยกินหมูเท่าไหร่ใช้ครึ่งเดียวนะคะอันนี้อันนี้เป็น เนื้อหมูสับครึ่งกิโลนะคะ อันนี้ หน่อไม้สับค่ะ หน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้ลวกหน่อไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้าหน่อไม้เอ่อถ้าซื้อมาเป็นถุงแล้วต้องมา ต้มซะหน่อยนะคะให้มันคืนหาย ก็หน่อไม้ต้มนั่นแหละค่ะทำให้ความคืนมันหายไปแล้วมาสับ หน่อไม้นะคะ ใช้ได้หลายสูตรค่ะบางคนก็ใช้แห้วนะคะ ใช้แห้วใช้มันแก้วได้ ถ้าไม่มีมันแก้ว ก็ใช้แห้วแทนแต่ยายไม่มีทั้งมันแก้วและก็แห้วที่นี่นะคะ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรใช้หน่อไม้สับค่ะ แล้วก็หัวหอมสับนะคะ ต้นหอมสับค่ะ ไม่ใช่หัวหอม แล้วก็ อันนี้แครอทค่ะ เพิ่มสีสันแครอทสับเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะจะหั่นเป็นลูกเต๋า หรือว่าสับได้เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นเห็ดหูหนูนะคะ ใช้เห็ดหอมก็ได้เห็ดหูหนูก็ได้นะคะ อันนี้ไส้ไส้ซาลาเปายายค่ะ ตอนนี้ ใช้ ใช้ไอ้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องใช้มือ เดี๋ยวยายใส่ถุงมือก่อน ถ้ามือเปียกแล้วถุงมือก็จะใส่ยากหน่อย ใส่ถุงมือก็ดีอย่างนะคะ คือหนึ่งสะอาดด้วย สองไม่เลอะมือค่ะ อันนี้ยายก็จะมาใช้เครื่องปรุงแล้วนะคะ อันนี้ยายก็จะใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ ใช้ช้อนตวงก็ได้นะคะ ถ้าช้อนโต๊ะก็ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แต่ยายเป็นประเภทตามใจชอบค่ะ อันนี้เอ่อซอสหอยนางรมหรือซอสเห็ดก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างค่ะ แล้วแต่ที่เราจะมีนะคะ ถ้าตวงก็สามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ สามช้อนโต๊ะ ถ้าใช้ตวงนะคะ แล้วยายก็จะใช้น้ำตาลค่ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนยายก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ กินหวานค่ะ ถ้ากินหวานนี่ยายก็ต้องทำให้หวานนิดนึง ยายต้องกินถึงพริกถึงขิงอะค่ะพริกไทยค่ะ พริกไทยตำหรือป่นแล้วแต่นะคะ ยายลืมหยิบเกลือมา พริกไทยค่ะ พริกไทยเสร็จแล้วก็เกลือนะคะ เกลือถ้าถ้าพูดถึงตวงแล้วเนี่ยเกลือประมาณช้อนชาค่ะ เพราะว่านี่นี่เยอะนะคะ เกลือช้อนชาค่ะ แล้วแต่คนชอบเค็มหรือไม่เค็มนะคะ แต่ยายชอบรสเข้มข้นค่ะ เสร็จแล้ว ยายก็จะใช้ไข่ด้วยนะคะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ พอเสร็จแล้วยายก็จะคลุกเคล้านะคะ ใช้มือคลุกมันจะมันจะได้มันจะดีกว่า และเข้าเนื้อกว่าค่ะยายจะคลุกเคล้านะคะ ถ้าคนกิน ผงปรุงรสจะใส่รสดีด้วยก็ได้นะคะรสดีหรือว่าผงชูรสแล้วแต่ค่ะ สูตรของยายไส้ ซาลาเปาก็มีเอ่อ หน่อไม้สับ หมูสับ แครอท เห็ดหอมหรือเห็ดเห็ดเอ่อหูหนูก็ได้นะคะ สับเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ต้นหอมสับค่ะ แล้วก็เกลือพริกไทยน้ำตาลนะคะ ซอสซอสขาวอ่า ซอสขาวอะ ซอส ซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ พักไว้นะคะ ไส้ค่ะ ขยำให้นานนิดนึงเพื่อให้ให้เขาเดี๋ยวไข่เขาจะจะเป็นก้อนจับตัวนะคะ หรือว่า จะเอาไปผัดก็ได้นะคะแล้วแต่แล้วแต่ชอบค่ะ ถ้า ทำสดก็ได้คือใส่ลงไปในนั้นเลยหรือจะไปผัดก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างค่ะเอาไปผัดก่อนก็ได้มันจะได้สุกเร็ว เพราะซาลาเปาเขานึ่งแป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยายก็จะพักไว้ก่อนค่ะ อันนี้ค่ะ ไส้ซาลาเปายายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นและแข็งตัว ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ น้ำไม่เยอะนะคะเอ่อแข็งไปหน่อย ให้ใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่งแต่ของยายได้พอดีค่ะไม่ไม่แข็งตัว ก็ ต้องพักเหมือนกันค่ะทุกอย่างต้องพัก รอแป้งขึ้นนะคะ มาค่ะ มาดูวิธีปั้นยายนะคะ ทำตามภาษา แป้งซาลาเปาค่ะ ขึ้นนะคะแป้งซาลาเปานะคะ นี่ยายก็จะมาปั้นละค่ะ ก่อนอื่นต้องทำให้ตรงนี้เลี่ยมซะก่อน ทำพื้นแป้งให้เลี่ยมซะก่อนนะคะ มาค่ะ จริงๆแล้วเราต้องปั้นพักแป้งก่อนนะคะ ปั้นเป็นลูกๆ แล้วเรามาพักแป้ง แล้วถึงจะมาแบกทิ้งนะคะ แต่ยายก็บอกแล้วไง ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าทำตามสูตรเยอะ เพราะตามสูตรเยอะแล้วเราจะไม่ค่อยว่างกันนะคะ อันนี้นะคะ เราก็มามาดึงตามที่เราจะชอบค่ะ เป็นก้อนๆนะคะ ไว้ ก้อนเท่าไหนล่ะ ลูกใหญ่ลูกเล็ก ลูกพอดีคำแล้วแต่ นะคะ พักไว้นะคะ เป็นก้อนๆค่ะ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ พักไว้เลยค่ะ เอ๊ะ อ๋อถึง ยายจะลองทำสามลูกก่อนนะคะ เพื่อดูว่า ซาลาเปาใหญ่โอเคไหมนะคะ ยายจะมาทำเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องพิธีรีตองใช้ไม้บดหรอกนะคะ ใช้มือก็ได้นะคะ ใช้มือ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความถนัดของคนนะคะ ยายห่อไม่เป็นแล้วนะคะซาลาเปาอ่ะ บอกเลยว่ายายห่อไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ยาย ก็ ทำตามที่ยายถนัดนี่แหละค่ะ สลับ ส่วนไส้ซาลาเปาจะผัดก็ได้หรือจะทำอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าเอาไปผัดก่อนมันก็มันก็จะดีนะคะ ได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่แล้วแต่ใจชอบนะคะ มาค่ะ ยายจะทำสามลูกก่อนนะคะ ก็เครื่องยายก็มีเห็ดหอม ไข่ เกลือ ซอสหอยนางรมหรือซอสเห็ดก็ได้ แล้วก็หน่อไม้สับ ต้นหอมสับ พริกไทย เกลือน้ำตาลนะคะ แครอท เท่านี้ค่ะ เอ่อซีอิ๊วขาวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผงปรุงรสไม่ใช้ค่ะ อันนี้ยายก็ทำเท่านี้นะคะ แล้วยายก็จะห่อนะคะ ห่อตามที่เราเป็นเลยค่ะ มันไม่ไม่จำเป็นต้องไปสวยอะไรเลยห่อ ห่อตามที่เราถนัดเลยนะคะ ก็จะต้องใช้น้ำแตะนะคะ เขาจะได้ติดค่ะ แตก ห่อไม่มิดล้น ยายห่อไม่เป็นหรอกนะคะห่อให้สวยอะ่ะเพราะยายไม่ใช่ไม่ใช่คน ทำทางนี้โดยเฉพาะ เราอะ เอาพยายามห่อให้มิดค่ะเดี๋ยวเวลานึ่งเขาก็จะแตกนะคะ แล้วแต่ความถนัดค่ะ ยายก็จะม้วนเลยนะคะตามภาษาคนที่ไม่เป็นนะคะ ส่วนอันนี้ยายจะไม่ใช้แผ่นรองนะคะ ยายจะใช้ตัวนี้เลย ทาน้ำมันนิดนึง ทาน้ำมันเพื่อให้เขาร่อนนะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปวางนึ่ง อันนี้เป็นเป็นตัวรองนะคะทดลองดูว่าเขาจะได้ผลไหม จริงๆแล้วจะต้องมาปั้นให้เป็นก้อนแล้วก็พักแป้งไว้ นะคะแล้วแต่ แต่ยายบอกว่ายายอ่ะจะไม่ทำตามสูตรเพราะว่ามันใช้เวลา ยายเป็นคนที่ไม่ชอบตามสูตรค่ะชอบตามใจตัวเองมากกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งคนไม่มีเวลาน้อยทุกอย่างออกมากินได้เหมือนกันค่ะแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทำมาแล้วไม่อร่อย ทุกอย่างอยู่ที่แป้งนะคะถ้าเราถ้าเราทำพอดี แป้งขึ้นหรือว่าอะไรมันมันก็จะออกมาสวยนะคะทุกอย่างอยู่ที่แป้งหมด อยู่ที่รสชาติที่เราทำนะคะ อันนี้ซาลาเปานี้ก็ดีสำหรับยายที่ว่ายายเออเวลายายไปทำงานนะคะ ยายก็จะมี เอ่อ ไปกินนะคะ ยายก็จะมีเอ่อ อาหารไปกินโดย เพราะยายไม่ไม่กินข้าวเอ่อกินขนมปังกับเขาไม่เป็นนะคะ ยายก็เลยจะอาศัยทำแบบนี้ ห่อตามใจชอบละค่ะพยายามห่อให้มิดนะคะแตกก็พยายามเก็บ เก็บมาให้มิด เพราะว่าเดี๋ยวเขาแตกออกมาแล้วจะไม่สวย ยายก็ทำเท่าที่ยายทำได้แตกเลยไหม อ่าได้อีกหนึ่งหนึ่งลูกแล้วนะคะ ยายไม่มีซึ้งใหญ่นะคะยายใช้ซึ้งเล็กนึ่งเพราะฉะนั้นยายก็ลองแค่สามลูกก่อน ใช้เข้าเตาอบก็ได้เตาอบยายจะเป็นแบบใช้ไอน้ำได้ด้วยนะคะ ได้แต่ยายชอบนึ่งมากกว่านะคะ ใช้มือก็ได้ค่ะง่ายๆเห็นไหมคะไม่ต้องใช้ตัวบดหรอกเนี่ยดึงออกมา แต่ถ้ามือถ้าคนดึงไม่เป็นจะเป็นรูงี้นะคะ ใช้แผ่นบดเขาก็จะเขาก็จะเสมอกันนะคะเห็นไหมคะ อยากกินอะไรก็ทำเองค่ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างยายหัดทั้งนั้นละค่ะยายไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกนะคะใส่ใส่ พยายามห่อให้มิดนะคะ ยายไม่ยายไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดหรอกนะคะ พ่อแม่ยายก็ไม่ได้สอนมา เพราะยายไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ มาค่ะ อันนี้ทาแป้งทาน้ำมันนะคะ เพื่อให้เขาร่อนนะคะ เวลาเรานึ่งสุก มาค่ะ ยายจะลองแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ซาลาเปาคุณยายเสร็จแล้วนะคะ ดูค่ะ อันนี้ห่อแตกนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวพอเขาเขาเย็นแล้วเราจะเอาออกจากพิมพ์ได้เลย ก็จะเป็นซาลาเปาเป็นลูกๆนะคะ แล้วพอเขาเย็นดีแล้ว ยายก็จะเก็บ ใส่ถุง แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วเวลายายก่อนจะไปทำงาน หรือเวลายายหิว ยายก็มาใส่ไมโครเวฟ หรือไม่ก็ใส่ในปากหม้อข้าวที่เรานึ่งหรืออุ่น แล้วร้อน เราก็ได้ซาลาเปาค่ะ นี่คือซาลาเปาฝีมือยายนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือ ทำขั้นตอนไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเสร็จค่ะ แต่ว่าที่ว่าขั้นตอนคือการหมักแป้งหรือว่าอะไรนะคะ แต่เราต้องใช้เวลาให้แป้งเขาขึ้น สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเป็นอันว่าเสร็จซาลาเปาค่ะ แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ